โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมอยากจะมารีวิวหนังสือคริสเตียนเล่มหนึ่งที่ผมประทับใจมากนะครับ เป็นหนังสือคริสเตียนที่ ผมได้มาน่าจะเกือบจะ2 ปีแล้วมั้ง ก็ชื่อหนังสือชื่อประตูสู่ความเชื่อนะครับ ซึ่ง ผมเป็นคริสเตียนมาก็ 20 ปีกว่าๆแล้วและผม คริสเตียนส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ย ไม่รู้นะผมคิดว่าส่วนใหญ่อะมักจะคิดว่าความเชื่อในพระเจ้าเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง abstract และจับต้องไม่ได้นะครับ แต่ทันทีที่ผมได้อ่านหนังสือนี้จบเนี่ย ความคิดในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร พออ่านจบแล้วรู้สึกว่าความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่จับต้องได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีหลักมีการที่ปฏิบัติได้กับคริสเตียนทุกคนนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า หนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันว่าทำไมเราไม่รู้จัก หนังสือประเภทนี้มาสัก หรือพิมพ์มาขายสักสมัยเราเป็นคริสเตียนใหม่ เพราะว่าถ้าเราได้อ่านหนังสือประเภทนี้ตั้งแต่สมัยเราเชื่อพระเจ้าใหม่ป่านนี้การเป็นคริสเตียนของเราเนี่ยคงจะประสบชัยชนะหรือว่ามีความสำเร็จมากกว่านี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่หาซื้อตามร้านหนังสือคริสเตียนได้นะครับ เพราะว่าสำนักพิมพ์ที่พิมพ์เนี่ยก็คือเป็นของคริสตจักรศูนย์พระคริสตธรรมในมาซึ่ง ศูนย์พระคริสตธรรมที่เนี่ยเขาไม่ค่อยฝากหนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินไปขายตามหนังสือคริสเตียนทั่วไปเท่าไหร่ เล่มนี้ผมได้มาเพราะผมไปตามซื้อที่สถาบันของเขานะครับ สมัยก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าที่นี่พระคริสตธรรมสมัยก่อนหลายปีนู้นเนี่ยเขาเคยฝากหนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกิน ตามร้านหนังสือคริสเตียนนะแต่ไม่รู้ทำไมปัจจุบันนโยบายเปลี่ยนไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันถึงไม่ไปฝากขายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ยทางเดียวที่ได้ก็คือต้องติดต่อไปที่ ศูนย์พระคริสตธรรมแต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่อยู่รู้สึกจะเป็นที่อยู่เก่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้เนี่ยเราต้อง search เข้าไปใน Facebook หรือว่า search เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็ลองติดต่อดูนะครับแต่รับรองว่าเรื่องนี้ถ้าท่านอ่านเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอ่านเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังนะครับก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่า พิเศษมากก็คือว่าเรื่องนี้อาจารย์เคนเนธ เฮกินกำลังบอกว่า ความเชื่อนั้นเกิดจากการได้ยินและการได้เกิดจากการได้ยินถ้อยคำพระเจ้านะครับซึ่ง คำว่าได้ยินถ้อยคำก็คือการพูดถ้อยคำพระเจ้าออกมานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าอย่างบทที่หนึ่งจะมีความเชื่อได้ยังไงเนี่ย เขาก็เริ่มเลยว่าความเชื่อมันมาจากไหนอะไรยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยินการได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ พอเราศึกษาเนี่ยเราจะพบว่า concept มันจะมีอยู่3ขั้นคือสารภาพเชื่อรับไว้นะครับซึ่ง ซึ่งผมรู้สึกว่า เท่าที่ผมเคยอ่านหนังสือคริสเตียนมาหลายเจ้าเนี่ย ผมรู้สึกว่า ส่วนใหญ่ที่เขาเขียนเนี่ย มักจะอารัมภบทก่อน เข้าสู่เนื้อหาจริงอ่ะเขาเรียกว่า introduction หรือว่า intro เหมือนกับเวลาดูหนังอะไรเงี้ยแต่ผมค้นพบว่าหนังสืออาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ยแกมาถึงแกก็ซัดเนื้อเข้ามาเลยนะครับคนที่ชอบอะไรที่เป็นหลักเป็นการเนี่ยอ่านหนังสือของแกจะชอบแล้วก็ เท่าที่สังเกตนะผมชอบวิธีการวางเรียง หนังสือของเขาคือว่า พอเวลาเปิดอ่านหนังสือของเขาเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเหมือนอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับเพราะว่าเขาวางเป็น2คอลัมน์เหมือนกับพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับภาษาไทยนะครับ ซึ่ง เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่หนังสือคริสเตียนทั่วไปเนี่ยเขาจะเขียนเป็นแบบคอลัมน์ก็เหมือนหนังสือทั่วไปแต่ว่าของอาจารย์เคนเนธ เฮกินก็จะมีความพิเศษที่เขียนเป็น2คอลัมน์นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่าหนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ย ผมสังเกตส่วนใหญ่หนังสือคริสเตียนทั่วไปเนี่ยเวลาเขาสอนพระคัมภีร์หรือว่าสอนหลักการหรืออะไรเงี้ยเขาจะ quote ข้อพระคัมภีร์เป็นลักษณะข้อเสร็จแล้วถ้าคุณอยากรู้คุณไปค้น ในพระวจนะของพระเจ้าต้นฉบับดูแต่ของอาจารย์เคนเนธ เฮกินนี่เขาฉลาดมากตรงที่ว่าพอเขาสอนหลักการปรึกเสร็จเนี่ยแล้วก็มีข้ออ้างอิงข้อคัมภีร์เขาเอาไบเบิลทั้ง quote เนี่ยมาแปะให้เราดูเพราะฉะนั้นแล้วมันทำให้เราได้อ่านพระคัมภีร์ไปในวิธีการอัตโนมัตินะครับซึ่งถ้าเขาไม่ค้นเนี่ยผมว่า มีคริสเตียนน้อยมากที่จะไปค้นมาอ่านเทียบส่วนใหญ่ก็อ่านจบแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเปิดพระคัมภีร์แต่ว่า พอเป็นลักษณะนี้ทำให้เราได้อ่านไบเบิลซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาสอนแต่ละบทเนี่ยบางบทจะมีข้อมีที่มันซ้ำกับบทที่แล้วการที่เราอ่านไล่ step ไปเรื่อยๆทำให้เราได้ซ้ำพระคัมภีร์ลงไปในความคิดและจิตใจของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ผมยังไม่ค่อยเห็นคริส เหมือนครับหนังสือคริสเตียนหลายเล่มทำอะไรลักษณะนี้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย พระคัมภีร์เนี่ยโคตรจะหนาเลยแบบใครมันจะไปแบบจำได้หมดทีนี้พอเราอ่านของแกมามันทำให้เราได้เห็นหลักการบางอย่างจากพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ซึ่งบางทีถ้าเราไปอ่านเองเราจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ สิ่งที่พิเศษมากที่ผมสังเกตก็คือว่า พอเราอ่านบทแต่ละบทของเขาเนี่ยเขาจะเขียนไม่ค่อยเยอะมาก เขาจะแบบกระชับกระชับ 4-5 หน้าแล้วก็จบบท 4-5 หน้าก็จบแล้วผมสังเกตว่า จะมีข้อที่บางอันเนี่ยเขาจะซ้ำยอกรอบ1 22เนี่ยพออ่านจบปุ๊บ บทแรกเนี่ยอาจจะจำไม่ได้พอเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ย จบบทที่2ก็ซ้ำข้อเดิมอีกแล้วแล้วก็จะมีข้อพี อันใหม่ๆแทรกเข้ามานะครับ อย่างบทที่3จบมีข้อเดิมอีกแล้ว บทที่4จบปุ๊บ อ่ะมีข้อเดิมอีกแล้วผม บอกได้เลยว่าถ้าใครอ่านของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเล่มนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีทางที่จะ ไม่จำข้อพระคัมภีร์บางข้อได้นะครับเพราะว่าแกเล่นซ้ำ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 ข้อพระคัมภีร์อัน บางข้อเนี่ยซ้ำมันทุกบทพอเราอ่านจบในแต่ละบทเนี่ย ไอ้ข้อเนี้ยมันออสโมซิสเข้าไปในความคิดของเราอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมว่าเป็นวิธีการเขียน หนังสือคริสเตียนสอนที่ มีความชาญฉลาดมากนะครับผมยังไม่ค่อยเห็นใครทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า ดีมากของแบบเรื่องนี้คือผมรู้สึกว่าอย่างบางบทเนี่ยพูดถึงเรื่องการสารภาพเป็นการปลดปล่อยความเชื่อบทที่10เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าบทที่10เนี่ย เขาก็ เริ่มเกริ่นนะครับว่า โอเคมันมีการสารภาพอยู่2แบบนะครับ แบบสารภาพที่เป็นลบกับแบบสารภาพที่เป็นบวกแล้วส่วนใหญ่คริสเตียน ส่วนใหญ่ร้อยละเยอะๆเนี่ยก็จะถูกเน้นเรื่องการสารภาพแง่ลบก็คือการสารภาพบาปของตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ยแกจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการสารภาพในแง่ลบส่วนใหญ่แกจะสอนเรื่องการสารภาพในแง่บวกคือถ้อยคำของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์นะสารภาพว่าเราเป็นใครในองค์พระเยซูคริสต์นะครับซึ่งมันทำให้การสารภาพพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเราทำให้ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็มีพลังนะครับ คือการพูดแง่ลบเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะฮะ ก็พอเราอ่านปุ๊บเราก็จะเข้าใจในเรื่องพวกนี้อย่างอันนี้ผมก็ชอบนะการสารภาพพระวจนะของพระเจ้าสร้างความเชื่อเอ้ยเป็นอะไรที่แบบ เป็นคริสเตียนมาหลายปีไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทีนี้ส่วนตัวพอเราเอาไปปฏิบัติเนี่ยเรารู้สึกว่าพอพูดพระวจนะของพระเจ้า เป็นคำอธิษฐานเนี่ยเรารู้สึกได้ว่า ถ้อยคำพระเจ้ามีพลังบางอย่างที่กระตุ้นความเชื่อของเรานะครับรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์จะสอนเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าคริสตจักรส่วนใหญ่เนี่ยเอาหนังสือแกไปศึกษาและศิษยาภิบาลเนี่ย เอาไปศึกษาจนเข้าใจแล้วเอาไปสอนสมาชิกอยู่ในคำเทศนาเนี่ยผมคิดว่าคริสเตียนไทยเนี่ยอาจจะเกิดการระเบิดพลังหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ แต่ละคนที่เป็นคริสเตียนในโบสถ์ของ ที่เป็นสมาชิกอะพอความมีเข้าใจเรื่องการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเนี่ยชีวิตเขาก็จะมีชัยชนะในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าบทเรียนพวกนี้เนี่ยคริสตจักรส่วนใหญ่ อาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เก็ตอย่างลึกซึ้งนะครับผมรู้สึกว่าอาจารย์เคนเนธ เฮกินนี่ได้รับของประทานเรื่องความเข้าใจเรื่องความเชื่อมาก แล้วก็แกรู้สึกจะเป็นเจ้าพ่อของ Word of Faith มั้ง ถ้อยคำแห่งความเชื่อแล้วก็พอเราอ่านเรารู้สึกได้ว่า สมัยก่อนเราไม่ค่อยเข้าใจเรื่องความพออ่านจบปุ๊บรู้สึกว่าโอ๊ยมันเก็ตมากมันสุดยอดมากมันดีมากๆนะครับอย่างอันนึงที่ มีอันนี้ เป็นเรื่องที่แบบ พอมาอ่านบทนี้เอ้ยเอ้าเหรอ พูดว่าเราจะได้ตามที่เราพูดนะครับซึ่ง ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามีสิ่งนี้สอนไว้ในพระวจนะของพระเจ้าด้วยทีนี้ แกก็โค้ดข้อพระคัมภีร์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เสร็จปุ๊บ เท่าที่อ่านบทนี้จบก็คือกำลังจะบอกว่า ไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยเราจะได้ตามที่เราพูดเพราะว่าถ้อยคำของมนุษย์เป็นเมล็ดนะครับ คือถ้าเราพูดแง่บวกเราก็จะได้แง่บวกถ้าเราพูดแง่ลบจะได้แง่ลบแล้วพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นแง่บวกนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นบทเรียนที่ดีนะ ก็ เล่มนี้เนี่ยมีทั้งหมด131 หน้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังสือคริสเตียนที่ไม่ได้หนาอะไรมากถ้าตั้งใจอ่านเนี่ย ก็ผมคิดว่าใช้เวลาไม่นานนักแล้วก็เนื้อเน้นเน้นเน้นจริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เป็นเนื้อเนื้อเนี่ยเล่มนี้ขอแนะนำเลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตหนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ย ก็ไม่ใช่หนังสือที่ราคา ถูกมากแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ เล่มของแกเนี่ยก็คือ150 บาทนะครับ ราคามาตรฐาน150 บาทมีทั้งหมด131 หน้าแต่ผมที่เป็นคริสเตียนมาหลายปีนี่ผมสังเกตว่าหนังสือคริสเตียนส่วนใหญ่ ถ้าราคา130 หน้าเนี่ยบางเล่มเนี่ยไม่ถึง100 บาทก็มีนะครับส่วนใหญ่เขาพยายามผลิตให้มันไม่แพงมากแต่ เท่าที่ดูของอาจารย์เคนเนธหลายเล่มที่เขาทำออกมาเนี่ย ราคาขายก็จะดูเหมือนจะมีค่าเฉลี่ยที่แพงกว่าราคาหนังสือคริสเตียนสำนักพิมพ์อื่นๆแต่ผมรับรองเลยว่ามันคุ้มค่ามากกับการที่เราเสียเงินจำนวนนี้ไปเพราะทำให้เราได้เข้าใจอะไรใหม่ๆจริงๆมันก็เป็นเรื่องเก่านะแต่ว่าเป็นความเข้าใจที่ลึกแล้วก็สิ่งหนึ่งคือมันเอาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับก็ขอแนะนำว่า อาจารย์เคนเนธ เฮกินเล่มนี้นี่โคตรดีเลยครับ ชอบมากแล้วก็อยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆคริสเตียนที่ อยากจะเติบโตแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะครับมันเป็นหนังสือที่ผมประทับใจและพออ่านจบประทับใจผมรู้สึกว่า ช่วงปีใหม่ปีที่แล้วมันรู้สึกว่าอยากซื้อแจกคนนะเพราะว่ามันเป็นสื่อโคตรดีแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆคริสเตียนเพื่อนเก่าๆที่รู้จักที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยอยากให้เขาอ่านก็เลยลงทุนไปซื้อเยอะมากเพราะว่าซื้อจำนวนเยอะๆเนี่ยมันจะลดหลายเปอร์เซ็นต์ก็เลยซื้อแจกในปีที่แล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นคริสเตียนเนี่ยได้มีโอกาสอ่านเล่มนี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรครับสำหรับ การที่ดูรีวิวหนังสือประตูสู่ความเชื่อจนจบโดยเคนเนธ เฮกินนะครับ ก็ติดต่อตรงนี้นะครับแต่รู้สึกตรงนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่า ตอนนี้ ที่นี่เขาย้ายไปอยู่ที่พระราม 3ครับลอง search จาก Google ดูนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับที่ ตั้งใจมาฟัง รีวิวของหนังสือเล่มนี้ครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจมาฟังนะครับขอพระเจ้าอวยพรและขอให้ทุกคนเติบโตขึ้นในความรู้ เติบโตขึ้นในพระคุณและความรู้ในพระบุตรของพระเจ้านะครับแล้วก็ผมสังเกตได้ว่า คริสเตียนที่คริสตจักรที่เริ่มสอนเรื่องพระคุณเดินเรื่องในเรื่องเกรซเนี่ย พื้นฐานอันดับแรกที่เขาจะสอนก็คือการพูดถ้อยคำพระเจ้าและผมเชื่อหนังสือของอาจารย์เคนเนธ เฮกินเนี่ยก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นพื้นฐาน จุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะเดินเข้าสู่ความเข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้าเพื่อให้เราได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับขอบคุณมากครับ